เอาเลยครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาเจออีกครั้งนะครับ ในเกม ARK Survival Evolved เช่นเคยครับผม ก็สำหรับวันนี้ครับ ได้ฤกษ์ได้ยามแล้วที่เราจะไปจับเจ้าตุ่นนะครับ ตัวใหม่กัน ชื่อของมันก็มีชื่อว่า Purlovia นะครับผมไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับ โอเคสำหรับไอ้เจ้าตัวนี้ก็กินเนื้อน่องก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นเนื้อแกะครับผม ถ้าเกิดว่าจะให้ดีก็ใช้เป็น kibble นะครับของ Mod Shop นั่นเอง แล้วก็ตัวที่ผมจะใช้ในวันนี้ก็จะเป็นเพเลกอนนะครับเพื่อความรวดเร็ว จุดที่มันจะเกิดนะครับ ผมไปดูในวิกิมาแล้วมันบอกว่าบริเวณบ้านผมก็มีนะครับ แต่ว่าผมไม่เจอสักตัวหนึ่ง ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปหากันในบริเวณป่าเรดวูดกันเลยนะครับ จุดป่าเรดวูดก็จะเป็นจุดที่มันเกิดเยอะที่สุดนะครับผม คิดว่าไงวันนี้ก็น่าจะได้สักตัวสองตัวแหละ เอาให้อยู่ดีก็ได้ kibble มา แสดงว่าต้องมีพวก mythic ตายแน่นอนครับ ตรงเมื่อกี้ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้เดี๋ยวลงไปเคลียร์สักรอบนึงดีกว่ามั้ง ตะกแตนเทพนะครับ เผาไปเผาไปเผาไป โอ้ไม่ตายง่ายครับ ตั้งหลายทีเดียวกว่าจะตาย คือมันอึดจริงๆครับ ถ้าเกิดว่าผมไม่ใช้ดำกับไอ้ก๊อตนี่ยังไงก็สองทีนะครับ ถ้าเป็นตัวธรรมดาทั่วไป แล้วก็เดี๋ยวเราจะลงจอดนะครับ ข้างหน้าตรงนี้เลย คือมันจะต้องเดินเท้าหานะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ออกมาครับผม เพราะว่ามันสามารถที่จะดำดินได้ด้วย แต่ในบางครั้งก็มันจะออกมาตีพวกไดโนเสาร์นะครับทั่วไปครับผม แล้วก็ลืมแจ้งไปเรื่องนึงในส่วนของชุดเกราะนะครับ ตัวใหม่ชุดเกราะเทค มันจะมีปัญหาเรื่องบั๊กนิดนึงครับ ก็คือว่าถ้าเกิดใครลง mod Bionic นะครับ มันจะดีดมาเป็นชุดเกราะเทคของ Bionic ทำให้เราไม่สามารถเปิด ability ได้ครับผม เฮ้ย นี่ไง ตัวนี้หรือเปล่าเนี่ย โอเคครับ มาถึงก็เจอเลย โอ้กำลังคุยเพลินๆได้พอดีเลย เลเวลเท่าไหร่เอ่ยตัวนี้ เดี๋ยวขอดูเลเวลก่อน ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว อู่วิ่งไวใช้ได้ครับ ส่องกล้องแทบไม่ทันเลยเนี่ย ตัวนี้เลเวลหนึ่งร้อยโอเค เอาตัวนี้ก่อนนะครับ ไม่แน่เหมือนกันว่าวันนี้เราอาจจะจับหลายตัวก็ได้ อู่วิ่งไวมาก มานี่มานี่มานี่ มานี่ก่อนเร็ว ยิงไปก่อนหนึ่งดอกนะครับร่วงไปแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว ใกล้ๆกันนี่รู้สึกว่าจะมีไดโนเสาร์ดุร้ายนะครับเดี๋ยวต้องเคลียร์ก่อน ไม่งั้นนี่ไอตัวตุ่นเราตายแน่นอนครับผม ไอคาโน่ตัวนี้แหละปัญหา มานี่มานี่กัดไปนี่เรียบร้อยครับ โอเค แล้วก็ไอแมงป่องตัวนี้ทำไมสลบเนี่ย สลบหรือว่าตายไปเนี่ย สลบเหรอ มันโดนตัวอะไรวะเนี่ย หรือว่าไอตุ่นตัวนี้มันกัดสลบได้ด้วยก็ไม่รู้นะครับ แมงป่องตัวนี้สลบไปแล้วเนี่ย เราจะใส่นะครับยาเขียวไปก่อน แล้วก็ต่อด้วยเนื้อน่องเลยนะครับ โอเค เป็นไง ขึ้นมาแล้วครับผมแบบง่ายดายครับ เรียบร้อยครับ กินไปไม่กี่เนื้อน่องเท่านั้นเอง แล้วก็เก็บเนื้อน่องมา เอาใส่มันกินแค่สองร้อยกว่าๆพอนะครับ ดูเหมือนว่าจะมีคำสั่งให้ใช้ดำดินได้ด้วยครับ โอเค ขุดดินลงไปนี่ไง โอ้เวลาขุดดินนี่โคตรเนียนอ่ะ แล้วถ้าเกิดอย่างนี้เราเดินผ่านๆนี่ก็ ไม่น่าจะมองมันเห็นนะครับเนียนมากๆโอเคทีนี้ก็เดี๋ยวผมว่าผมอัด damage ไปเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวธรรมดานี่ไม่น่าจะสู้กับตัว mod ได้อยู่แล้ว แล้วก็เติมเลือดไปด้วย อัดเลือดไปเลยครับผม ต่อด้วยยาที่ใช้ในการรีเลือด มีอันไหนบ้างเอ่ย ตอนนี้ยารีเลือดผมจะมีอยู่หลายขวดนะครับเดี๋ยวต้องหาดูก่อน เพราะว่าไอ้ขวดสีเหลืองนี่มันเหลือแค่ขวดเดียว สงสัยว่าจะไม่ได้เตรียมมามั้งเนี่ย หรือว่าอันนี้ อันนี้ก็เป็นการลดค่าอาหารนะครับแล้วก็เพิ่มค่าอะไรเขาเรียกว่าเพิ่มค่าสลบนะครับตัวนี้ ใช้ไม่ได้ โอเคถ้างั้นก็อัดเลือดไปอีกเออได้มาที่ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน น่าจะไหวอยู่ แล้วก็เติมเลือดไปโอเค เท่านี้ก็น่าจะสู้กับตัวอื่นได้แล้วนะครับ แล้วก็ในตัวเพเลกอนนี่มี potion บ้างหรือเปล่าเนี่ยอยากจะได้อีกสักขวดหนึ่ง potion ไม่มีนะครับแต่ว่ามี potion ที่ใช้ในการเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี อยู่ โอเคเดี๋ยวเราเอามาเลยดีกว่านะครับ มาอัด อี เอ็กซ์ พี กันไปแบบเยอะๆหน่อย มีอยู่เท่าไหร่เนี่ย สอง สาม สี่ ห้ามีอยู่ห้าขวดนะครับจัดไปหมดเลย มาดูกันว่าเลเวลจะตันไหม อัดเข้าไปเลยครับ ได้ค่าประสบการณ์มาอยู่ที่ ห้าหมื่น นะครับ หนึ่งพัน เฮ้ยไม่ใช่ ห้าหมื่น นี่ ห้าแสนหนึ่งหมื่น โอเค ที่เหลือเป็น damage ไปเลยครับแล้วก็น้ำหนัก เอาไปที่ หนึ่งพัน ก็แล้วกัน แล้วก็ speed นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบโอเคไปหนึ่งร้อยสิบห้า เท่านี้ก็น่าจะไหวอยู่ แต่ว่าเสียดายที่ค่าสลบมันน้อยไปนิดนึงครับ มาดูกันว่าเราจะได้ damage เท่าไหร่ตอนนี้ damage ของเรานะครับมาตันอยู่ที่ เจ็ดหมื่นสองพัน นะครับสามสิบสามครับผมโอเคทีนี้ก็ไปลุยกันเลยนะครับ เดี๋ยวเริ่มจ่ายตัวนิ่มตัวนี้เลย เอาละจัดการมัน ลุยไปเลยพี่ตุลจัดการไปอุ้ยกัดปิวเลยครับผมทีเดียวกระจุยกระจาย เดี๋ยวเพเลกอนนี่ต้องให้อยู่นี้ก่อนนะครับ เซตอะไรดีเซตเป็น neutral ดีกว่า อยู่ตรงไหนเอ่ยหาก่อนหาก่อน รู้สึกว่าเมนูมันจะดูยากกว่าเดิมเนี่ยโอเคอันนี้เดี๋ยวจัดการจระเข้ด้านหน้านี่เลยไปลุย เข้าไปลุยเข้าไปลุยจัดการเลยพี่ตูนกัดไปนี่น็อกไปครับสองตัวครับผม เป็นเอเปกเทเลเบิร์นะครับกับซาโก้ แล้วก็ทีนี้มาด้านนี้ต่อเลยหูด้านนู้นนี่เพียบเลยนะครับ ตามมาตามมาตามมา วิ่งช้าไปหน่อยเนี่ย เดี๋ยวต้องเพิ่ม speed ไปอีกนะครับ speed ไม่พอ speed ผมว่าไปที่สี่ร้อยเลยดีกว่ามั้งมันจะได้ตามผมทันนะครับเฮ้ยเดี๋ยวอุ้ย แมลงตายไปก่อนตอนแรกก็นึกว่าจะเป็น power cano ตัวนี้ครับ ไม่รู้ว่าสู้ไหวหรือเปล่าเนี่ยสู้ไปสู้ไปน่าจะไหวอยู่เลือดออกแล้วนี่กระตุยไปครับ เลเวล หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ สู้เราไม่ไหว จริงๆถ้าเกิดว่าเราได้เลเวลเยอะๆนี่น่าจะมันนะครับผมกัดไปกัดไปเออเรียบร้อยไป ลำดับต่อไปมาลุยด้านนี้ต่อเลย มาด้านนี้นี่มันแน่นอนเผื่อเจอนะครับตัวตุ่นอีกสักตัวหนึ่ง เพราะว่าไอ้พวกตัวตุ่นนี่จะเกิดบริเวณในป่าเรดวูดนะครับเยอะมาก วิ่งหากันเลยวิ่งหากันเลยมีไหม เหมือนจะไม่ค่อยมีนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะหามันง่ายๆก็ให้ถอดเป็นชุดเกราะวอลชีฟออกนะครับ มันก็จะอาจจะโผล่มาเซอร์ไพรส์เราโอเค ผมถอดออกก่อนดีกว่าตอนนี้ผมอยากจะได้ตุ่นอีกสักตัวนึงนะครับ เฮ้ยเจอไอ้เข้ว่ะไอ้เข้กำลังโดนแบบอโลซอรัสไล่ตามมาเลยครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน จัดการเลยจัดการเลยถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกว่าไอ้ตัวสีแดงนี่มันจะเลือดเยอะแบบสุดๆนะครับ ดูดูแล้วตุ่นเราไม่น่าจะฆ่ามันได้มั้งเนี่ย ถ้าเกิดว่าฆ่าได้แสดงว่า damage ของไอ้ตุ่นตัวนี้นี่แรงมหาศาลนะครับฆ่าได้หรือเปล่าอู้เรียบร้อยครับสลบไปแล้วเจอธนูเรา แล้วก็จับไม่ได้ด้วยเฮ้ยแต่ว่าโจมตีมาเสียเลือดมาครึ่งหนึ่งนะครับเจออยู่ที่หกล้านสามแสนนะครับ สี่หมื่นสี่พัน กว่าๆเท่านั้นเอง โอเคดีนี้ก็ไปลุยกันต่อเลยดีกว่า ตามมาตามมาตามมา ไอ้ตรงนู้นก็ปล่อยไปครับ เอาเลยก็ด้านนอกตรงนี้ผมเจอตัวนี้หนึ่งตัวนะครับขอหน่อยขอหน่อยตัวนี้เฮ้ยเดี๋ยว โดนนกกัดจะตายอยู่แล้วนะครับอย่าบอกนะว่าตายไปแล้วโอ้เรียบร้อยแล้วเลเวลห้าสิบเอง ทำไมมันไม่มีแบบเลเวลเยอะๆเลยวะเนี่ยหลังจากที่เราไปลุยกับอโลซอรัสมาเมื่อกี้นี่เลือดของตุ่นเรานะครับจาก หนึ่งแสนสองหมื่น นะครับ หกพันสองร้อยแปดสิบห้า เหลืออยู่ครึ่งเดียวครับโอ้โหแสดงว่ามันกัดแรงมากๆ ทีนี้ก็เพิ่ม damage ไปอีกโอ้โหได้มานิดเดียวเอง เฮ้ยนี่เลเวลเราตันแล้วนี่หว่าค่าประสบการณ์อยู่ที่หนึ่งล้านหกแสนนะครับ เจ็ดหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ไม่น่าจะขึ้นได้แล้วครับน่าจะสุดแค่นี้ โอ้ทำไปทำมาตุ่นเรานี่ไม่ค่อยโหดเลยครับเลเวลน้อยไป ผมต้องหาตัวที่สองให้เจอให้เร็วไวเลยครับ อยากจะได้เลเวลสักห้าหกร้อยจะมีหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย แต่ว่าตรงนี้ไม่น่าจะมีครับ วิ่งมาสักพักหนึ่งก็ยังไม่เจอ เดี๋ยวจะลองเข้ามาดูในป่าลึกๆดูนะครับผม เดินหน้ากันต่อเดินหน้ากันต่อ หลังจากที่ up speed ไปสี่ร้อยก็โอเคครับวิ่งตามผมทันอยู่ ลุยกันไปลุยกันไป ข้างบนนี่ไฟอะไรเนี่ยเฮ้ยโอ้โห ไฟป่าหรือเปล่าเนี่ย ดูเหมือนว่ามันจะไม่ใช่ไฟป่านะครับน่าจะเป็น Black Heart Godling แน่นอนเลย ใช่ไหมใช่ไหม ใช่จริงด้วยครับกำลังตีกับคาโน่อยู่นะครับผม ตีกับคาโน่หรือว่าร่วมมือกันก็ไม่รู้นะครับ อ๋อไม่น่าจะร่วมมือกันครับกำลังทะเลาะกันอยู่เพราะว่าไฟสีม่วงขึ้นมาแล้ว อู้แล้วก็ไอตัวที่โพโทคัสอู้ปิวไปดูเลยโอ้โหกระจุย นี่มันโดนแค่นกจิ๋วนี่กระจุยไกลขนาดนี้เลยเหรอโอ้โหไม่น่าเชื่อครับ แล้วก็ไอตรงนี้เป็นหมี ไอตุ่นยังไม่เจอว่ะเฮ้ย ไปต่อไปต่อ ยังไม่มีครับ หากันต่อไป ไม่แน่เราอาจจะได้แค่ตัวเดียวก็ได้เนี่ย ทำไมวันนี้รู้สึกว่าในป่ามืดจังเลย แล้วก็รู้สึกว่าดอกไม้นี่จะสวยกว่าเดิมไหม มีความรู้สึกว่าไอ้พวกดอกไม้ต้นไม้อะไรพวกนี้นะครับ ดูเหมือนว่ามันละเอียดขึ้น เมื่อก่อนถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกว่ามันจะไม่ละเอียดขนาดนี้นี่หว่า ยังไม่เจอยังไม่เจออันนี้เทอร์เบิร์ดฆ่าเลยฆ่าเลยนี่กระเด็นไปมา ถ้าได้สองตัวนี่กำลังแจ๋ว ถ้าได้ตัวเดียวนี่จัดศึกไม่ได้แน่นอนครับ เดี๋ยวลงไปดูด้านล่างมันดีกว่าเผื่อมันจะอยู่ด้านล่าง ส่วนใหญ่ผมจะเห็นมันวิ่งอยู่ชายหาดนะครับริมทะเล แล้วก็อันนี้ไอออกเทพสู้ได้ไหมไอออกเทพจัดการมันจัดการมัน ไอตัวนี้ตีแรงจริงเกาะวอชีฟนี่ก็ทีเดียวตายนะครับ สู้มันสู้มันไปลุยไม่ดีวิ่งตามทำไมเราเออจัดการเลย ฆ่ามันฆ่ามัน กัดไปกัดไป ได้อยู่ได้อยู่โอเคครับ สามารถชนะระดับเทพได้อยู่โอ้โหแต่ว่าอาการนี่ เลือดยังดีไม่เต็มสักทีนะครับ พวกของ Official นี่เริ่มจะรีช้านิดนึง เดี๋ยวลองมาดูด้านนอกตรงนี้กันบ้างดีกว่านะครับเผื่อจะเจอ มีไหมมีไหม แล้วก็อันนี้จะเป็นในพวกแบบเหล็กนะครับที่ใช้ในการเจาะพวกยางนะครับผม หลังๆนี่รู้สึกว่ายางมันจะไม่ได้เลยไม่รู้เหมือนกันว่ามันติดบั๊กอะไรหรือเปล่า ทิ้งไว้เป็นเดือนแล้วเนี่ย หาตุนกันต่อหาตุนกันต่อ พี่ตุนมีไหมพี่ตุน หาไม่เจอเลยเฮ้ย หรือว่าเราจะเอาตัวอื่นไปดี จับเป็นหมี speed ไปดีไหม แล้วก็ไอตัวนี้อะไรเนี่ยเฮ้ยนี่ไงเจอตุนแล้วโอเค เห็นหางไวๆอยู่นะครับตัวนี้พี่ขอได้ไหม จัดการไอตัวนี้ก่อน passive ก่อน passive ก่อน โอเค passive เอาเฮ้ยโอ้โหไปโดนสะเก็ดแบบ Purlovia ไปครับเมื่อกี้ เลเวล หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ด้วยกำลังดี ไอตุนไอตุนฆ่ามันฆ่ามันรอบนี้ฆ่าได้เลย จัดการอื้อกัดไปโอ้ไม่ตายด้วยเฮ้ย ทำไมตัวนิ่มเดี๋ยวนี้มันเหนียวจังวะเนี่ย แสดงว่าตัวนิ่มนี่ไม่น่าจะเป็นตัวนิ่มธรรมดานะครับเหนียวเหลือเกินนี่เรียบร้อยไปโอ้ยังไม่เรียบร้อยเหรอ อ๋อเป็นสายพันธุ์ฮาเวสนะครับสายพันธุ์ฮาเวสนี่จะมีเลือดเยอะผิดปกติ เสียดายค่ายตุ่นตัวเมื่อกี้ไปแล้วเนี่ยเอาเลยครับสรุปเลยก็คือว่าหาตุ่นตัวที่สองไม่เจอนะครับถ้าอย่างนั้นก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราพาตุ่นตัวนี้ไปเก็บที่บ้านดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวใส่ชื่อกับมันด้วยนะครับ ตัวนี้ผมจะให้มันชื่อว่าดุกดิกก็แล้วกันโอเคน่าจะเป็นชื่อที่แบบน่ารักดีนะครับดุกแล้วก็ดิกเดี๋ยวใช้ตัว I แล้วก็ตัว G ตัวนี้ครับ ดิกที่แปลว่าขุดเออก็น่ารักดีไปกลับบ้านกันดีกว่า ไม่มีก็ไม่ได้ซีเรียสครับ เอาตัวเดียวก็พอแล้ว ถ้าเกิดว่าเนื้อคู่กันแล้วก็ย่อมไม่แคล้วกัน ไปกันเถอะไปกันเถอะ โอเคเพลิคอนพร้อมไหม ขึ้นเลยครับขึ้นเลย แล้วก็บินขึ้นมา เฮ้ยเสียงอะไรเนี่ย เฮ้ยออกมาจากดินอีกสองตัวว่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอเคได้อยู่ได้อยู่ อย่างนี้ถือว่าเป็นโชคดีนะครับ passive ก่อน passive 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 เลยโอเค จับไปทั้งสองตัวนี่แหละเลเวลเท่าไหร่ก็ไม่รู้ครับตัวแรกสลบไปก่อน อีกหนึ่งตัวจัดไปโอ้ยิงพลาดเอาใหม่นี่เรียบร้อยไปครับ ไอตัวนี้เลเวลสองร้อยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบโอ้โหมีแต่ละตัวนี้เลเวลน้อยเหลือเกินเนี่ย ไม่เป็นไรมีสามก็ดีกว่ามีหนึ่งครับใส่ยาสีชมพูเข้าไปเลย โอเคแล้วก็ต่อด้วยเนื้อน่องนะครับ กินไปกินไป ให้เป็นพี่น้องกันเลยครับสามตัวนี้ เรียบร้อยครับผมตัวที่สองได้ ตัวที่สามต่อเลย แล้วก็ใส่เนื้อน่องเข้าไปนี่ครับ ขึ้นไหมขึ้นไหมขึ้นไหม ตอนนี้กำลังขึ้นนะครับ โอเคเรียบร้อยครับผม ทีนี้ก็เดี๋ยวมายืนเรียงหน้ากันเลยดิสามตัว ยืนกันนิ่งๆหน่อย เดี๋ยวมาดูไอ้ตัวเลเวลสองร้อยก่อนดีกว่ามั้งตัวไหน ตัวเลเวลสองร้อยกลายเป็นสองร้อยเก้าสิบเก้านะครับ ค่าพลังก็มีเลือดอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า damage อยู่ที่สามร้อยเก้าสิบสองนะครับเอ้ยไม่ใช่เก้าสิบสอง เก้าสิบหกโอเคแล้วก็ตัวต่อไปนะครับเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบกลายเป็นสองร้อยยี่สิบสี่ damage อยู่ที่สามร้อยสิบสามนะครับมีเลือดอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ผมว่าทำไปทำมานี่ค่าประสบการณ์นะครับกับค่า stat พอๆกันเลยเนี่ยแต่ละตัวนะครับผม โอเคตัวนี้อัด damage ไปที่ แปดพัน นะครับ เดี๋ยวผมจะจัดแบบสามรุมหนึ่งแน่นอนรอบนี้ แล้วก็ตอนนี้ผมน่าจะใส่ชุดเกราะวาชีฟได้แล้วนะครับ จะได้ไม่ต้องหิวกันอยู่โอเค เหยื่อรายแรกของเราก็จะเป็นสามขาวตัวนี้เลยไปสามพี่น้องลุย ฆ่ามันเลย วิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไป ดุกดิกลุยไปก่อนครับเสร็จเพเลกอนครับผมโอ้โหเพเลกอนอยู่ใกล้ๆนี่เสียศูนย์ไปนิดนึง เดี๋ยวต้องพาเพเลกอนมาจอดในป่าตรงนี้ก่อนนะครับ โอเคแล้วก็เล่นแต่ตุน เดี๋ยวกระโดดไปทางฝั่งนู้นก่อน เอาละพวกเราเตรียมพร้อมตามพี่มา ทั้งหมดสามตัวเดี๋ยวจะพาไปลุยสักรอบนึงครับเราจะตีเฉพาะตัวธรรมดาก็พอเพราะว่าตัวโหดนี่สู้ไม่ได้แน่นอนโอเคเอาไอ้ตัวนี้แหละติดบั๊กอยู่บนนี้ครับ จัดการเทอริซิโนซอรัสตัวนี้ ลุยไปลุยไป ทำไมมาสองเนี่ยเฮ้ยหายไปไหนตัวหนึ่งเอาอีกหนึ่งตัวไปได้ตามมาเหรอ ลุยไปอู้ตายไปก่อนหนึ่งตัว โอ้ทำไมมันโหดจังวะเนี่ยเรียบร้อยเลย โดนมันตบไปสองสามทีไอ้สองตัวที่เราจับมาเมื่อกี้ตายหมดเลยว่ะโอ้โหแล้วทำไมไม่ยอมตามมาวะเนี่ยทำไปทำมาก็เหลือแค่ตัวเดียวอีกเหมือนเดิม โอ้แล้วจะเสียเวลาจับทำไมเนี่ยแก้แค้นให้น้องแก้แค้นให้น้องนี่เรียบร้อยไปเออ ตัวเดียวก็ได้อยู่ทางนี้ต่อเลยลุย เฮ้ยเฮ้ยโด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 ซอมบี้มาจากไหนวะเนี่ยฆ่ามันฆ่ามัน ลุยไปครับตายเป็นตายครับผม ตายก็ไม่เป็นไร aggressive ด้วย ลุยต่อเลยลุยต่อเลยฆ่ามันให้หมดฆ่ามันให้หมด ตอนนี้รู้สึกว่าตัวตุ่นเรานี่จะโหดมากๆนะครับลูกเด็กเล็กแดงตีตายหมดเลยเฮ้ยไอ้นกสีม่วงนี่รู้สึกว่าจะเป็น Prime นี่หว่า ไม่น่าไหวอ๋อไม่ใช่ Prime ครับ mythic ถือว่าโชคดี เอาแล้วหายไปไหนแล้วเนี่ย ตุ่นเราหายนะครับ หาไม่เจอว่ะเฮ้ย สงสัยน่าจะไปตีตัวอะไรสักอย่างหนึ่งทางฝั่งนู้นอ๋ออยู่นี่โอเค ตามมาตามมาตามมา ไปลุยทางฝั่งนี้ต่อเลยทางฝั่งนี้นี่เพียบ ฆ่าไปฆ่าไป เมื่อกี้ไปตีนางฟ้านะครับ โอ้แล้วก็ไอตัวสีแดงนี่มันเลือดเยอะจะฆ่าไหวอะเนี่ย ตัวนี้เลือดเป็นล้านนะครับบอกได้เลย สู้ไปโอ้บินได้ด้วยเหรอโอ้ตุ่นเราบินครับผมโอ้โหไม่น่าเชื่อ ขนาดว่าดำดินนี่ก็ยังบินได้อยู่นะเนี่ย แต่ดูๆแล้วนี่ส่วนใหญ่มันจะไปตีพวกไดโนเสาร์เด็กมากกว่านะเนี่ย หายไปไหนเลย อยู่ไหนอยู่ไหน อันนี้ไม่ใช่นี่หว่า เอาให้พอบินแล้วก็หายไปเลยเหรอ เมื่อกี้ครั้งสุดท้ายนี่เห็นเป็นแบบว่าไปฆ่าสไปโนเด็กนะครับ หายไปเลย อุ้ยตัวอะไรตีเนี่ยปิวเลย อ๋อคอยาวนี่เหรอ พี่ตุลไปไหนพี่ตุล พี่ตุลหายแล้วทำไปทำมาตอนนี้ก็พี่ตุลเราหายไปเลยนะครับ เดี๋ยวต้องพามังกรเรานี่ไปตามหาก่อนดีกว่า อะไรวะเนี่ยเฮ้ย อยู่ดีก็บินหายไปเลย หรือว่ามันจะบินขึ้นฟ้าไปแล้ววะเนี่ย ไม่เป็นไรครับ คือตัวไหนนี่ถ้าเกิดว่าขี่ไม่ได้จะเล่นยากเลยเกินนะครับผม นี่คือสาเหตุที่ผมไม่ค่อยชอบจับตัวที่แบบขี่ไม่ได้ คือมันไม่ค่อยทำตามคำสั่งเราเท่าไหร่ เคลียร์ไปเคลียร์ไปคายหมดเลย มา เข้ามานี่เข้ามานี่มา ด้านหน้าเจอไฟไปหนึ่งชุดนี่ตายเรียบคายหมดเคลียร์ไปเคลียร์ไป เหมือนจะได้ยินเสียงคล้ายๆกับพับเพจหรือเปล่าเนี่ย กลับไปกลับไปเพนกอนดีมากลุยไปเลย ด้านหน้าเจอไฟเจอไฟไปหนึ่งชุดตายไปอีกสอง พี่ตุลพี่ตุลเอาพี่ตุลมาแล้วโอ้โหวิ่งอย่างไวโอเค stop ก่อน stop ก่อน ได้เวลากลับบ้านกันแล้วครับ วิ่งไวมากๆ เป็นไงบ้างเอ่ยเลือด เลือดดีมาที่ เก้าหมื่นห้าพัน นะครับโอเคทีนี้ก็กลับบ้านกันเลยดีกว่า ไอตัวนี้รู้สึกว่าจะคีบไม่ได้มั้งมังกรตัวนี้ครับ คีบไม่ได้จริงด้วยอย่างนี้ก็เป็นปัญหาเลยทีเดียว คลิกขวาก็เป็นการพ่นไฟกด C ก็เป็นการพ่นไฟถ้างั้นก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวพาพี่ตุ่นนี่มาเก็บไว้ที่บ้านหลังนี้ดีกว่ามั้ง ตามมาตามมาตามมา ตามมาทันหรือเปล่าวะเนี่ย ดูเหมือนว่าจะตามผมไม่ทันนะครับ อุ้ยแล้วก็จระเข้ตัวนี้อีกแล้วเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไปทำมานี่ก็มีอยู่เยอะเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยแล้วก็มีตุ่นตัวใหม่มาด้วยเดี๋ยวก่อน ขอจับขอจับ เจอตุ่นอีกหนึ่งตัวแล้วนะครับ ยังไงก็ต้องการสองตัว เดี๋ยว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  อย่าพึ่งอย่าพึ่งอุ้ยพี่หมีพี่หมีโอ้พี่หมีตีแรงมาก ไม่ไหวไม่ไหวต้องเคลียร์ต้องเคลียร์ ไอหมีตัวสีฟ้านี่ตีโคตรแรงดุกดิกตายเลยทีเดียวโอ้โหอะไรวะ กำลังจะพาไปเก็บบ้านอยู่แล้วเนี่ย ดันมาเจอไอ้ตุ่นตัวเมื่อกี้นะครับไม่ใช่ตุ่นดิไอหมี แล้วก็ดูเหมือนว่าไอ้ตุ่นจะยังอยู่นี่หว่าตัวหนึ่ง ใช่ตุ่นหรือเปล่าเนี่ย ตุ่นหรือว่าบีเบอร์วะ เฮ้ยปีรันย่าโอ้โหปีรันย่ากัดไอ้จระเข้ตัวเมื่อกี้ตายเลยว่ะเฮ้ยโหดจริง ปีรันย่าแค่สองตัวนะครับโค่นจระเข้ได้ ทำไปทำมานี่เราไม่เหลือตุ่นสักตัวหนึ่งเลยโอ้โหเป็นตัวที่แบบเลือดน้อยจริงๆครับผมสรุปเลยก็คือว่าเจ้าตุ่นของเราใน part นี้นะครับเราก็จับกันมาหลายตัวเหลือเกินแล้วก็ตายหมดทุกตัวนะครับเรียกได้ว่าโอ้โหล้มเหลวนะภารกิจแย่มากๆครับสำหรับวันนี้โอเคครับผมงั้นเราเป็นว่าไงใน part นี้เราจบกันเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามลงใจกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ